And it's not a starry sky, my baby.
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่รายการน้องตองพาเที่ยวพี่ไอพาเพลินค่ะ
ค่ะ เราก็อยู่กันใน topic ที่ว่าการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรนั่นเองค่ะ และเราก็อยู่กันที่ฟาร์มไก่เนื้อเพชรการฟาร์มสองนั่นเองค่ะทุกคนเดี๋ยวเราพาไปชมกันเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะ นี่นะคะ ทุกคนคะเราก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับเพชรการฟาร์มสองนะคะ ซึ่งเพชรการฟาร์มหนึ่งจะอยู่ตรงนู้นนะคะ ซึ่งเพชรการฟาร์มสองเนี่ยจะอยู่ที่จังหวัดสตูลอำเภอควนกาหลงนะคะ ใช่ ค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูกันข้างในค่ะ แล้วก็จะไปถามพี่ๆเจ้าของฟาร์มนะคะ ว่าเขาเนี่ยมีมีวิธีการจัดการทั้งเชิงพาณิชย์นะคะ หรือว่ามีการจ้างงานบุคคลภายนอก หรือบุคคลภายในหรือว่ามีเอ่อการที่เลี้ยงไก่อะค่ะ ต้องมีความรู้หรือว่าความสามารถระดับไหนบ้างค่ะ ที่เราจะสามารถเลี้ยงไก่นะคะเผื่อทุกคนที่ได้รับชมคลิปนี้เนี่ยอยากจะมาทำงานเพราะที่นี่รู้สึกว่าบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะแบบร่มรื่นด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยฝนก็เพิ่ง่แรงด้วยนะคะ
ใช
น้องไก่ก็คงจะอารมณ์ดีไม่ร้อนค่ะแล้วก็เราจะมีการถามถึงต้นทุนกำไร
ใช่คุณเจน
แนวคิดการแก้ปัญหาหรือว่าแบบอุปสรรคต่างๆ
ใช่
ในการเลี้ยงไก่เนื้อนั่นเองค่ะ ว่าเรามีอุปสรรคยังไงบ้างนะคะ ค่ะ เราไปชมกันเลย
ทุกคนคะเราก็จะพาทุกคนมาตะลุยฟาร์มเพชรการฟาร์มสองนะคะ นี่ค่ะด้านในกว้างมากแล้วก็แบ่งเป็นสองโรงใช่ไหมคะพี่ไอแล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นโรงนาหรือว่าเขาเรียกภาษาทางการอยู่ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ว่าเดี๋ยวจะไปถามพี่ๆเจ้าของฟาร์มให้นะคะอ่าทุกคนจะทราบกันใช่ไหมคะว่านึกถึงไก่แล้วเนี่ยกลิ่นแน่นอนค่ะพี่นะคะก็จะมีการจัดการกลิ่นด้วยการพัดลมมันจะมี
ว้า ว แบบเขาบอกว่าถ้าจะใช่ค่ะ
เป็นโรงใช่
ถ้าแบบบ้านไหนที่เป็นบ้านคนเนี่ย เราก็จะไม่พัดไปทางบ้านคนนะคะแล้วก็
ใช่ค่ะทุกคนเนี่ยอยากทราบอะไรนะคะถามพี่เขาได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะไปถามกันให้นะคะ
ใช่ค่ะ เราจะไปทราบข้อมูลที่ชัดเจนกันเลย
ครับ
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะ
สวัสดีครับ
เราก็อยู่ที่เพชรการฟาร์มนะคะ อยู่กับเจ้าของนะคะ ก็แนะแนะนำตัวได้เลยค่ะ
ครับอ่าน้าชื่อพานิชชัยมโนเจ้าของฟาร์มชื่อว่าเพชรการฟาร์มนะครับ
อืม
เป็นฟาร์มไก่เนื้อ
อืม
ครับ
ค่ะ ช่วยเล่าประวัติการก่อตั้งหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อก็ก็เริ่มเริ่มเริ่มสร้างฟาร์มประมาณประมาณนะประมาณปีพศสองห้า สองห้าสี่สี่เก้า เริ่มเริ่มสร้างฟาร์มตอนนั้น แรกๆก็ มีหลังเดียวนี่นะสร้างได้หลังเดียวก็คือความ ปริมาณไก่อยู่ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น เอ่อเจ็ดเจ็ดพันตัวก่อนเริ่มแรกเจ็ดพันตัวนะครับ แล้วพอต่อมาก็ เริ่มแรกเลี้ยงกับบริษัทวิชุดาฟาร์มนะครับวิชุดาฟาร์มอยู่คอนโดแล้วต่อมาก็ เข้าเลี้ยงกับบริษัทเบทาโกรเบทาโกรก็ขยายฟาร์มจาก จากเจ็ดพันตัวขยายฟาร์มหลังแรกเป็น จุได้หนึ่งหมื่นหกพันตัวแล้วก็สร้างสร้างหลังที่ที่สองกับหลังที่สามหลังละสองหมื่นสี่พันตัวสองหลัง ครับ แล้วก็เลี้ยงกับเบทาโกรเรื่อยมาจนถึงประมาณปีสองห้า ประมาณห้าปีที่แล้วประมาณปีสองห้า หกสาม ประมาณปีสองห้าหกสามหกสี่ประมาณนั้น ก็สร้างสร้างเพิ่มอีกสองหลัง ประมาณห้าปีที่แล้วสร้างเพิ่มอีกสองหลังก็ เป็นห้าหลังทั้งหมดก็ปริมาณไก่ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งแสนตัวนะครับ และก็ได้เปลี่ยนจากเลี้ยงกับเบทาโกรมาอยู่กับบริษัทลูกปลาฟาร์มนะครับจนถึงปัจจุบันนี้
อยากอยาก
เลี้ยง
อยากทราบแบบประโยชน์เชิงพาณิชย์
ประโยชน์เชิงพาณิชย์นะ
ค่ะ
ก็ก็เราเลี้ยงกับบริษัทนะเราเลี้ยงกับบริษัทพอถึงเวลาลงไก่บริษัทก็เอาลูกไก่มาให้ลงเอาอาหารมาให้ โดยที่เราก็ต้องตั้งมัดจำไว้ก่อน ต่อต่อต่อลูกไก่ตัวละตัวละยี่สิบบาท ต่อลูกไก่หนึ่งตัวมัดจำ ก็ แสนตัวก็สองล้านบาทตั้งมัดจำไว้แล้วก็เขาก็เอาลูกไก่มาให้แต่ละรุ่นเอาอาหารมาให้พอพอถึงเวลาจับก็ประมาณสี่สิบวันจับบริษัทก็มาจับเองทั้งหมด แล้วก็หักค่าอาหารหักค่าลูกไก่กันเหลือเท่าไหร่ก็เป็นของเจ้าของฟาร์ม เราก็ได้ขี้ไก่ขายให้เกษตรกรไปใส่ต้นไม้ใส่ฟาร์มเป็นหลัก
โอเคค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่เล้าไก่กันดีกว่านะคะ
อืม ครับโอเคครับได้โอเคไป
โอเคค่ะ ค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราเนี่ยจะพาไปดูอะไรนะคะ ที่พี่เขาบอกว่าเป็นไซโลเก็บเก็บอาหารใช
ไซโลที่เก็บอาหารไก่ ของไก่เนื้อนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปรับชมกันเล
่ ใช่ค่ะ
ย
ตอนนี้เราก็อ่าจะบอกว่าฟาร์มเขาเนี่ยจะแบ่งเป็นสองฟาร์มก็คือเป็นฟาร์ม
ใช่ค่ะเพชรการหนึ่งกับเพชรการสอง
เพชรกันหนึ่งใช่ค่ะก็รวมเป็น
เอ่อที่เพชรการสองเนี่ยมีสี่หลังนะคะก็คือถ้ารวมกับเพชรการหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็จะมีไก่ประมาณหนึ่งแสนตัวค่ะแล้วก็ก็จะมีแบบเนี่ยตรงนี้คือเพชรการหนึ่งแล้วก็อีกฝั่งนู้นอ่ะจะเป็นเอ้ยตรงนี้เพชรการสองอีกฝั่งก็จะเป็นเพชรการหนึ่งนั่นเองค่ะ
หนึ่ง ใช่ นี่ค่ะ ใช่ค่ะท่านผู้ชมคะก็คือที่เราได้มาที่เนี่ยค่ะ รู้สึกว่า ไก่ที่เราได้กินกันเนี่ยมันมีคุณภาพมากๆเลยใช่ไหมคะพี่พี่ไอเพราะว่าเรารู้สึกว่าการที่เขาเลี้ยงแบบปลอดเชื้อเนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยจะมีการส่งออกจากประเทศด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่เขาออกจากต่างประเทศไปด้วยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยไม่ไม่อนุญาตให้ใช้ยาปฏิชีวนะค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่า จากที่เราสัมภาษณ์แล้วเนี่ยทางบริษัทของเขาจากที่เขาแบบติดต่อกับบริษัทอะบริษัทเขาไม่ให้ใช้ยาแบบว่าฉีดยาหรือว่าอะไรอย่างนี้เขาแบบปลอดนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่งการที่เราได้กินไปเนี่ยก็คือจะปลอดสารพิษนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ทุกคนไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ว่าไก่ที่นี่เนี่ยไม่มีคุณภาพว่าจากที่เรามาใช่ไหมคะพี่ใหญ่ค่ะ มีคุณภาพมากๆแล้วก็หวังว่าทุกคนเนี่ย จะได้รับประทานไก่ที่มีคุณภาพแบบนี้ไปนานๆเลยนะคะนี่ค่ะ ก็เป็นอะไรวะชื่ออะไรล่ะ
ไซโนหรือว่าไซโลอะไรสักอย่างหนึงนะคะที่
นี่ค่ะ มันใหญ่มาก
จะเป็นที่เก็บอาหารของน้องไก่นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับวันนี้นะคะ
ก็เกี่ยวกับดินอ่าเกี่ยวอากาศ
อ่า
ถ้าอากาศร้อนไก่ก็ก็ก็โตโตไม่ค่อยโตกินอาหารน้อย
อ๋อเดี๋ยว
ครับอากาศเป็นหลัก แล้วก็อาหารไก่ก็สำคัญถ้า ถ้าถ้าว่าอ่าผลิตอาหารมาไม่ดีคุณภาพอาหารไม่ดีไก่ก็โตโตช้า
อ๋อ
น้ำหนักไม่ดี
แล้วแบบมีแนวทางในการแก้ปัญหายังไงบ้างคะ
อืมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เรื่องเรื่องอากาศเนี่ยอ่าทางทางเจ้าของฟาร์มพอพอแก้ได้แต่แต่แต่ในเรื่องของอาหารนี่เราแก้ไม่ได้เลยเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับทางบริษัทที่จะเอามาให้เราไม่สามารถเลือกได้แต่เหมือนอากาศเนี่ยถ้าอากาศร้อนเราก็ใช้ระบบ ระบบอ่าระบบ อ่าเราก็ติดตั้งนะอ่าสเปรย์น้ำบนหลังคาอะไรก็ว่าไป ได้แต่แต่เรื่องของอาหารนี่เราแก้ไม่ได้
ค่ะ ค่ะอยากทราบว่าต้นทุนกับกำไรเนี่ยมีแบบยังไงบ้างคะแบบที่ได้จากการที่เราเลี้ยงไก่เนี้ยค่ะ
อืมครับก็ เอ่อ ต้นทุนพูดถึงต้นทุนไก่ถ้าคิดคิดต่อตัวก็อยู่ที่ประมาณสิบบาท
อืม
ต้นทุนนะ อ่าค่าลูกไก่ค่าอาหารค่าอะไรเนี่ยอ่าอยู่ที่สิบบาทรวมทั้งคนค่าค่าจ้างคนเลี้ยงนะ อ่าต้นทุนอยู่ที่สิบบาททีนี้รายได้ที่เราได้มาจากบริษัทก็อยู่ที่ประมาณสิบห้าบาทถึงหกบาทแล้วแต่แล้วแต่บางรุ่น
อืม
หักหักหักจากบริษัทแล้วก็เหลือเหลือกำไรอยู่ที่ประมาณตัวละห้าบาทโดยประมาณ ตัวละห้าบาท
ห้าบาทแล้วก็ในฟาร์มเรามีสองฟาร์มใช่ไหมคะ
อ่ามีมีมีอ่าแบ่งเป็นเพชรการหนึ่งเพชรการสองเนื่องจากอยู่คนละพื้นที่กันเพชรการหนึ่งนี่มีหนึ่งหลังเพชรการสองนี่มีสี่หลัง
อ๋อ
รวมแล้วประมาณแสนตัว
อ๋อ
ทั้งทั้งห้าหลังเนี่ยทั้งเพชรการ
ที่ตอนนี้เราอยู่ที่เพชรการสอง
อ่าเพชรการสอง
ใช่ก็ที่เพชรการสองมีสี่หลังนะคะทุกคน
สี่หลังครับ
ใช่ก็รวมกันกับเพชรการหนึ่งเพชรการสองก็เป็นแสนกว่าตัวเป็นหนึ่งแสนตัวค่ะค่ะขอบ
หนึ่งแสนตัว
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณทางเจ้าของฟาร์มมากๆเลยนะคะที่ให้ความรู้นะคะหวังว่าทุกคนเนี่ยสามารถนำกลับไปปรับใช้แล้วก็นำไปไปสร้างอาชีพในอนาคตได้ค่ะก็ขอขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ
คุณค่ะ
ที่ ให้ความรู้เราในวันนี้ค่ะ